สวัสดีครับ ผมอาจารย์มดดำอักษรรูนโบราณครับ ที่จะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์อักษรรูนและไพ่ออราเคิล ในวันนี้เนี่ยผมจะมาทำนายดวงในด้านของการงานครับของท่านตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนี้ว่าดวงการงานของท่านเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าดวงของท่านที่เกิดในราศีกันย์ตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เรามาเริ่มมาที่อักษรรูนกันเลยดีกว่ามา ได้อักษรรูนที่ชื่อว่าเคนาร์ขึ้นมานะครับเคนาร์เป็นอักษรรูนที่แปลว่าคบเพลิงและคทาไฟนะครับผมทายเลยว่าดวงการงานของท่านที่เกิดในราศีกันย์ตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนี้จะได้เจองานครับที่เกี่ยวข้องกับการ create งานสร้างสรรค์ หรืองานที่ต้องใช้ความคิดไอเดียครับในเรื่องการวางแผนการงานเกิดขึ้น งานในเดือนนี้ผมบอกเลยว่าจะมีโปรเจกต์งานใหม่ๆเกิดขึ้นมาด้วยแต่ไม่ต้องห่วงครับผมบอกเลยว่าดวงการงานในเดือนนี้เนี่ยเป็นการงานที่จะเป็นเหมือนกับเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีๆเกิดขึ้นนะเขาบอกเลยว่าการงานที่คิดโปรเจกต์ใหม่ๆแผนงานที่คิดใหม่ๆเนี่ยจะมีการคิดค้นเกิดขึ้นแล้วก็สามารถทำได้และทำสำเร็จได้ดีด้วยต่อทั้งเดือนนี้นะครับ แล้วเขาบอกเลยว่างานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาการเป็นคุณครูการเป็นอาจารย์หรือถ้าหากงานจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนเหล่านี้ครับผมบอกเลยว่ารูตัวนี้อักษรรูตัวนี้เขาทายมาบอกบอกเลยว่าสามารถทำได้ดีและทำได้รุ่งเรืองมากด้วยครับและรับรองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีคนให้ความเคารพนับถือจากความสามารถของตัวเราเนี่ยแหละครับจากการทำงานสำหรับท่านที่เกิดในราศีกันย์ ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ครับ หากต้องการทราบเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการงานของท่านสามารถโทรมารับฟังได้ที่ดอกจันสาม สาม หก สอง หนึ่งและโทรออกครับสำหรับเดือนนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับสวัสดีครับ